สวัสดีครับ สวัสดี นี่เราจะพามาเบิ่งต้นไผ่ที่เราขยายเมื่อก่อนนี่ครับ ว่าเป็นอย่างไรแล้วครับ อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ อันนี้เอามาลงไม้ครับ ฟังไม้ตัวนี้ ก็เริ่มที่สิ นี่ครับแขนงแตกก็คือรากเริ่มเดินแล้วครับ นี่อันนึงครับ ที่ลงไม้ครับ เริ่มรากเริ่มเดินแล้ว เพราะว่านี่ครับแขนงเริ่มแตกแล้วครับ อันนี้อันนี้คือไผ่บงหวานที่เฮาขยายเมื่อก่อนนี่ครับนี่ที่เฮานี่ครับแสดงว่าใช้ได้ครับบ่ตาย อันนี้นี่คือสิบ่รอดครับตัวนี้ เพราะว่ามันบ่เขียวแล้วครับแต่ก็เอาไว้อยู่ก่อน นี่อันนึงครับแต่ก็ต้องเบิ่งอีกจักหน่อยครับ เพราะว่ามันยังบ่นั่นครับรอดบ่รอดนี่ครับอันนึงครับ นี่ก็เริ่มรากเดินแล้วครับตัวนี้นี่ครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ขึ้นอยู่ครับ ยังไม่ใหญ่ครับ นี่ครับที่ขยายเมื่อก่อนนี่ครับ นี่แสดงว่ารากได้ครับ เริ่มเดินแล้วครับ อันนี้ต้นเขาต้นยังไม่ใหญ่ครับ อันนี้ก็ขยายมือก้อนนี่ครับ นี่ครับใบแสดงว่ารากใช้ได้ครับ ตัวนี้กระลุ่นไปครับ ของผม